สำหรับการอัปเดตเอกสารของ Grab นะครับสามารถทำได้โดยวิธีนี้ครับก่อนแรกคือเข้าไปที่ชื่อเรานะครับกดที่มุมขวาบนนะฮะจากนั้นนะครับโอเคจะปรากฏเมนูขึ้นมานะครับไปที่การตั้งค่าครับการตั้งค่านะครับแล้วให้เราไปกดที่ชื่อเรานะครับจากนั้นครับเขาจะบอกว่าเอกสารที่เราลงทะเบียนไว้เนี่ยข้อมูลยานพาหนะลงไว้1คันนะครับเลื่อนลงมานะครับคำว่าเอกสารจะเห็นว่ามีการเลือกเอกสารที่ต้องการอัปเดตนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วโอเคเราจะอัปเดตในส่วนของป้ายภาษีป้ายวงกลมนะครับเพราะว่าเราต่อภาษีเนาะให้สไลด์ขึ้นมานะครับเลือกป้ายภาษีป้ายวงกลมนะครับกดตรงนี้เลยโอเคแล้วจากนั้นนะครับก็ทำการกดที่กล้องถ่ายรูปนะครับเลือกกล้องถ่ายรูปครับโอเคเรียบร้อยก็กดถ่ายครับปึ๊บกด save นะครับกดเครื่องหมายถูกครับจากนั้นให้กรอกวันหมดอายุนะฮะ22 กพ 2567นะครับก็จะหมดอายุเนาะส่งนะครับอันนี้คือเราอัปเดตแล้วนะครับส่งเอกสารแล้วเรียบร้อยในการอัปเดตเอกสารของ Grab นะฮะอัปเดตง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะครับอัปเดตป้ายวงกลมนะฮะ